เราอยู่ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงไหมคะ หลายคนหันมาอยู่บ้านมากขึ้นค่ะ ทำงานที่บ้านเพิ่มมากขึ้น สนใจการทำการตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ นุชนะคะ วันนี้เนี่ยนุชมาจากเพจคุณป้าหน้าเด็กค่ะ วันนี้เนี่ยนวัตกรรมการดูแลผิวก็เช่นเดียวกันนะคะ มีทางเลือกมากมายหลายอย่างเลยทีเดียว แต่วันนี้เนี่ยนุชจะพาทุกคนไปที่จุดเริ่มต้นค่ะ จุดเริ่มต้นนั้นก็คือการรู้จักผิวตัวเองค่ะ โดยที่คลิกลิงก์ตามที่นุชส่งไปเลยนะคะ เมื่อเราคลิกลิงก์เสร็จแล้วจะพาเราเข้าสู่โปรแกรมVERAค่ะ เป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้เรารู้ลึก รู้จริง รู้ในสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องผิวเราเลยทีเดียวนะคะ แล้วไปตอบคำถามกันค่ะ ยิ่งตอบคำถามเยอะ เราก็จะยิ่งเข้าใจผิวเรามากขึ้นค่ะ และสแกนใบหน้าเรานะคะ โดยผ่านมือถือสมาร์ทโฟนนี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าผิวเราเนี่ยต้องการดูแลแบบไหนบ้างค่ะ แล้วก็สามารถเปรียบเทียบกันดูได้นะคะ ถ้าคุณแคปหน้าจอเอาไว้ว่าผิวเรามีปัญหาแบบไหนมั่ง ถ้าเราผ่านการดูแลผิวที่ถูกวิธี เราก็จะเห็นการเปรียบเทียบดูได้เลยค่ะ สนุกค่ะ นุชทำแล้วแล้วก็มีประโยชน์นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์เหมือนกันกับนุชเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติสนใจหรือสงสัยอะไรนะคะ ก็ถามมาได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้น มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย ไปลองทำกันดูนะคะ